เปรียบเทียบค่าโอนค่าจำนองในช่วงมีมาตรการกับไม่มีมาตรการต่างกันกี่บาท เรื่องของเรื่องก็คือในช่วงนี้มีมาตรการของภาครัฐช่วยลดค่าโอนค่าจำนองเหลือ 0.01% เท่านั้นนะครับ โดยกำหนดเดิมก็คือจะสิ้นมาตรการเดือนธันวาปี 65 นี้นะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาซึ่งยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะต่อมาตรการหรือไม่ต่อนะครับ ผมก็เลยเอาใบเสร็จมาให้ดูครับ แบบชัดๆเปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลยว่า ในช่วงที่มีมาตรการกับช่วงที่ไม่มีมาตรการ ราคาบ้านประมาณ2ล้าน5ถึง3ล้าน ค่าโอนค่าจำนองต่างกันยังไง หลังนี้ครับเราโอนไปในช่วงปี 64 ครับที่ไม่มีมาตรการ ค่าโอนค่าจำนอง รวมค่าคำขอค่ามอบอำนาจรวมประมาณ 44,560 บาทครับ แต่หลังนี้นะครับโอนในช่วงนี้ที่มีมาตรการครับ ราคาบ้านพอๆกันนะครับ ค่าโอนค่าจำนอง ค่าคำขอค่ามอบอำนาจ รวมกันแล้วแค่ 349 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นใครที่มีแผนจะโอนบ้าน ไม่ว่าจะซื้อจะขายก็แนะนำให้ทำกันในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เลยนะครับ ก็จะประหยัดไปได้หลายหมื่นบาททีเดียวครับ TaladTeedin เราเป็นผู้ช่วยของทุกท่านในเรื่องของการซื้อขายที่ดินครับ เรามี WEBSITE และเราทำคอนเทนต์ความรู้เรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ แชร์ให้กับทุกท่านผ่านช่องทางต่างๆครับ ถ้าใครมีคำถามเรื่องที่ดินเรายินดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคอนแทคของ TaladTeedin ไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ